นางสาวไข่เจียวตอนทำบัญชีรายรับรายจ่าย แม่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นประจำ และสอนให้นางสาวไข่เจียวเริ่มทำด้วย เพราะจะได้เรียนรู้การวางแผนใช้เงินให้เป็น จะได้เป็นประโยชน์เมื่อโตขึ้น ไข่เจียวจึงหาสมุดเล่มเล็กๆที่ใช้พกติดตัวได้ตลอดเวลามาทำเป็นบัญชีรายรับรายจ่ายง่ายๆ โดยจดเงินค่าขนมที่ได้เป็นรายเดือน และจดเงินที่ใช้ซื้อของต่างๆ เมื่อนำมาบวกลบกันก็จะรู้ว่าตอนนี้มีเงินเหลือเท่าไหร่ เมื่อหมดเดือนและได้รับค่าขนมอีกครั้ง ไข่เจียวก็จะนำเงินที่เหลือจากเดือนก่อนไปเก็บในกระปุก หรือเอาไปฝากธนาคาร การทำบัญชีรายรับรายจ่ายนี้ทำให้ไข่เจียวมีเงินเพิ่มขึ้น เพราะเธอสามารถรู้ได้ว่าใช้เงินซื้ออะไรไปบ้าง แตกต่างจากปกติที่หยิบเงินในกระเป๋าใช้โดยไม่สนใจ ทำให้สามารถลดของฟุ่มเฟือย มีเงินเก็บมากขึ้น และสามารถวางแผนการใช้เงินได้อย่างมีระเบียบ ถ้าไม่มีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เราก็จะไม่รู้นิสัยการใช้เงินของตัวเองว่าใช้ได้อย่างมีเหตุผลหรือไม่ หรือว่าซื้อแต่ของที่ไม่มีประโยชน์ เมื่อรู้ถึงนิสัยในการใช้เงินของตัวเองแล้ว ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนให้มีวินัยในการใช้เงินมากขึ้นได้ การทำเช่นนี้มีประโยชน์หลายอย่าง ทำให้เรารู้จักวางแผนการใช้เงิน ว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้ออะไร เพื่อให้มีรายได้มากกว่ารายจ่าย และสามารถดูได้ว่าควรลดรายจ่ายที่ไม่สำคัญลงได้บ้างหรือไม่ เพื่อจะได้มีเงินเก็บมากขึ้น ทำให้รู้จักค่าของเงิน และรู้จักการยับยั้งชั่งใจตนเอง ถ้าหลายคนทำไม่ได้ตั้งแต่ตอนเด็กๆ โตไปก็อาจใช้เงินไม่เป็น ทำให้มีปัญหาทางการเงิน และอาจนำไปสู่การกู้หนี้ยืมสิน จนกลายเป็นปัญหาใหญ่